สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเส้นทางดวงนะคะ วันนี้ค่ะมาอยู่ที่บ้านมหามนตราเรียบร้อยแล้วอยู่กับอาจารย์ควีนทาโร่นั่นเองอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นเดือนกันยายนดีๆแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มปักแรกกันด้วยการเช็คดวงให้คุณผู้ชมทางบ้านเลยดีไหมคะ
ดีค่ะนะคะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์เลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณได้ไพ่นะคะ6ไม้เท้านะคะหมายถึงช่วงนี้เนี่ยงานที่คุณทำเนี่ยนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เนี่ยจะได้ล่าช้ากว่าที่กำหนดกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของงานที่คุณทำเนี่ยมีโอกาสที่จะติดขัดต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกแก้ไขแล้วแก้ไขอีกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรอยากให้วางแผนให้ดีๆนะคะ
อืม
เพื่อที่คุณจะได้ราบรื่นมากขึ้นค่ะ
วันจันทร์ค่ะ
คนเกิดวันจันทร์นะคะได้ไพ่ Hermit นะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยโดดเด่นนะคะ เพราะว่าไพ่ Hermit เนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ดันคุณอยู่ข้างหลังนะคะ เหมือนกับมีคนแอบดันอยู่เบื้องหลังนะทำให้คุณมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายขึ้นก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างจะเหงานิดนึง
โอ
อารมณ์แบบว่าโด้ดเดี่ยวนะช่วงนี้เหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีใครรัก
หน้าฝนด้วยหนักเลย
นะคะ จะเหงาเหงาหน่อยไม่เป็นไรเนาะไงก็อยู่คนเดียวไปก่อนแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยรุ่งก็แล้วกัน
รุ่ง
นะ
ต่อไปค่ะอาจารย์วันอังคารค่ะ
คนเกิดวันอังคารในไพ่ The World นะคะ The World เป็นไพ่ที่ดีเลยล่ะค่ะ คือคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่คุณคาดหวังนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วทำวีซ่าไม่ผ่านสักที
อืม
ไปทำช่วงนี้แหละจังหวะที่ดีได้ไปนะคะ
กันยานี้เลย ค่ะ
หรือว่าคนที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศทุกอย่างเนี่ยนะคะนำเข้าส่งออกต่างๆนะคะ มีโอกาสสำเร็จแล้วก็ดีด้วยนะคะ แม้กระทั่งความรักเนี่ยก็มีโอกาสสมหวังด้วยเช่นกัน อาจจะยังไม่ถึงขั้นแต่งงานแต่ว่าเป็นลักษณะความรักที่แบบสุกงอมเต็มที่หวานชื่นนะ
นี่ ต่อไปวันพุธค่ะ
พุธนะคะได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเบื่อนิดนึงนะคะเคยเป็นไหมวันที่เราทำงานแล้วรู้สึกว่าเบื่องานไม่อยากทำเลย
อืม เบื่ออาจารย์อยากทำงานน้อยๆเงินเยอะๆ
นะ คนเกิดวันพุธก็เป็นอย่างนี้แหละ ช่วงนี้รู้สึกว่าเบื่องานอยากจะเปลี่ยนละ ไม่อยากทำที่นี่ละนะคะ ถ้าดวงคุณรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วอยากจะเปลี่ยนเบื่อเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สามารถเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปวันพฤหัสบดีค่ะ
พระสัปดาห์ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าหมายถึงมีคนให้ความช่วยเหลือจนประสบความสำเร็จเรื่องงานนะคะ
ค่ะ
หมายถึงงานการของคุณเนี่ยนะคะ คิดจะทำอะไรหรือว่าวางแผนอะไรเอาไว้เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีแล้วก็โดดเด่นด้วย แม้กระทั่งงานที่ต้องเจอคนมากมายเจอคนเยอะๆ ถึงแม้ได้เจอคนเยอะๆเนี่ย คุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะคนที่คุณเข้าไปเจอเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะให้ความสนับสนุนคุณแล้วก็ช่วยเหลือคุณ
อุ้ยถือว่าเฮงแล้วโชคดีมาก
จนประสบความสำเร็จ ใช่เรื่องงานนะคะ เด่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ วันศุกร์ค่ะอาจารย์คะ
คนเกิดวันศุกร์นะคะได้ไพ่ The High Priestess นะคะถือ ว่าทำงานอะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ
ค่ะ
ศิลปินต่างๆนะคะ จะเหมาะกับดวงมากๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าค่อนข้างจะแบบว่าอยากอยู่คนเดียวมีโลกส่วนตัวนิดนึงนะคะ
อื
แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยอาจจะมีความรักแทรกซ้อนเข้ามาได้
ม อ้าววันนี้นี่น่าห่วงเลย
มีโอกาส มีมือที่3เข้ามาในเรื่องความรักของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดนะคะวันนี้แล้วมีคนมาจีบเนี่ยนะคะ เช็คบอร์ดกันก่อน
ค่ะ แหม
นะค่อยๆดูกันไปนะคะ แต่ว่าเรื่องความเป็นอยู่เรื่องเงินทองนี่ถือว่าใช้ได้นะคะ
ค่ะต่อไปวันสุดท้ายแล้ววันเสาร์
วันเสาร์นะคะได้ไพ่ The Empress นะคะเป็นไพ่ราชินีไพ่ใบนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นไพ่ที่แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ใครที่ คาดหวังเรื่องงานหรือว่าทำอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ย ช่วงนี้นะคะไปคุยกับผู้หญิงผิวขาวๆตัวท้วมๆอวบๆได้เลยนะ
ท้วมๆ คุยกับอาจารย์ควีนได้เลย
<laughs> นี่ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะ
<laughs>
คุยได้ก็เหมือนกับว่าทำให้คุณสำเร็จมากขึ้นอย่างเช่นไปสมัครงานไปติดต่อเจรจาเรื่องเงินก็จะราบรื่นมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าคนลักษณะนี้เนี่ยจะอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ช่วยเหลือคุณด้วยค่ะ
โอ้ยเรียกได้ว่าทำอะไรก็เฮงด้วย คุณผู้ชมคะเช็คดวงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง7วันเดี๋ยววันนี้เรามาดูของขลังกันบ้างรู้สึกว่าของขลังชิ้นนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ไม่เคยออกสื่อเลยด้วยไปดูกันเลยค่ะอาจารย์ควีนค่ะ
จะออกรายการนี้เป็นรายการแรกเลยนะ
รายการแรกเลย
คะ สำหรับน้องกุมารทองนะคะ ขวัญแก้วกับขวัญทองนะคะสองคนนี้นะคะจะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ
ค่ะ
จะใช้เรียกเงินเรียกทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คนเมตตาดลจิตดลใจคน แล้วก็ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนได้ด้วย จะมีบ้านไปให้อย่างนี้เลยนะ
ให้มาทั้งหลังแบบนี้เลย
อันนี้เป็นบ้านจะเป็นไม้สักแท้เลยนะคะ
และ เป็นไม้สักแท้ด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ บ้านไม้สักแท้ๆเลยนะคะหลังน่
นี ค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีความสนใจอยากจะบูชาของขลังชิ้นนี้นะคะสามารถติดต่อได้ค่ะ
ี้
088-092-5198 ค่ะหรือจะเป็นเว็บไซต์นะคะ www.mahamontra.com สามารถไปดูของขลังชิ้นอื่นๆได้เพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับวันนี้เมย์และอาจารย์ควีนทาโร่นะคะเวลาหมดลงแล้วกับรายการเส้นทางดวงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ